เอาละวันนี้ก็จะมาแกะพัสดุที่ได้มาจากร้าน Toy Forever ที่ผม pre-order ไปนะครับ คือKaixa Driver Bootleg นะครับ CSM Kaixa Driver Bootleg นี่ก็จะเป็นของแถมน่ารักน่ารักที่เขาให้มา น่ารัก ขอบคุณครับ โอเค แกะ test ดูกันเลย เริ่มจากตรงนี้ โอเค ถ้านับจริงๆ ถ้าไม่นับว่านี่เป็นงาน bootleg นี่ก็ถือว่าเป็น CSM ชิ้นแรกของผมเลยนะครับ น่ารัก โอเค ว้าว ว้าว อันนี้อะไรเนี่ย สติกเกอร์ โอ้ สวย นี่เป็นคู่มือ โอเค นี้เรามาดูตัวกัน อันนี้กล่องนี่ออกไปนู่นโอเค เปิดดูกัน ต้องเปิดยังไง test ระบบก่อนเนาะ มันเปิดไม่ออก โอเค ว้า เริ่มดูจากตัวสายก่อนแล้วกัน ว้า ยืดอยู่นะเนี่ย สายผ่านไป ล็อกหลัง อ่าฮะ ตีนตุ๊กแก โอเค ล็อกข้างสองอัน อ่าฮะ ก็ ลืมดูเรื่องตำหนิเลย ก็ตำหนิตามสไตล์งานจีนอะเนาะ คงจะ งั้นแหละ ล็อกข้างอีกข้างหนึ่ง ฐาน เข็มขัด โอ้ ซีลมาอย่างดีเลย อ่าฮะ อ่าฮะ โอ้ แน่นมาก ดูเรื่องตำหนิก็ สีเลอะนิดนึงก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรขึ้นชื่อว่างานจีน เขาไม่ได้ใส่ฐานมาให้ใช่ไหมเพราะมันดูเบาๆ ตัวซื้อตรงไหนอ๋อ แป๊บหนึ่งนะ เอ้าใส่ฐานมาให้แล้วด้วย พี่จีนนี่ดีเว้ยใส่ฐานมาให้เรียบร้อยเลย ดูอีกทีดิ เอ้า เมื่อกี้ยังไฟติดอยู่เลย อ่าฮะ โอเคตัวฐานผ่าน ไฮไลท์ ตัวโฟนโอ้ชิปติดมาเลยเนาะ ไล่ดูก่อนสิ สีถลอกตาโอเคตามงานจีนนะเนาะไม่ได้ซีเรียสผมไม่ได้ซีเรียส อ่าฮะ เสียงอะไรว่าเมื่อกี้เหมือนอะไรรู้ไว้ ชิป ถอดยากเว้ย อ่าฮะก็ไม่มีอะไรมีน้ำหนักนะเนี่ย ตัวชิปมีน้ำหนักฮะ ด้านหน้าด้านหลัง อ่าฮะ เอาละหนึ่ง เอาละหนึ่ง เปิดมาก็เอาเลยสีถลอก ไม่ซีเรียส ขึ้นชื่อว่างานจีนผมไม่ซีเรียส ก็ เดี๋ยวไปหาสีเทาแต้มเอาแล้วกัน ไม่ได้ซีเรียส ถ้าเป็น CSM หลักหมื่นก็พอว่าไปอย่าง อู้ทิกเกอร์ อ่าฮะสวิต เปิดไฟสิ อีกทีสิ ขัดใจตรงเนี้ย แต่ผมไม่ซีเรียส โอเคขัดใจตรงเนี้ยขัดใจตรงเนี้ยแค่ตรงนี้แหละโอเคช่างมัน อันนี้ปุ่ม BGM เนาะใช่ปะดูคู่มือดิ อ่าฮะ3เพลง กดรหัสอะไรได้บ้างเนี่ยไหนดูสิ อ๋อ
スープのおかわりもらえるかな。待ちたまえ。君は口が悪いな。直した方がいい。
โอ้ย
損するぜ。
เยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอเค
きっと俺が気に障ることをしたんだろう。
อุ้ยเยอะเหมือนกันนะ ว่าไป
精神系、俺はまだまだ未熟だからね。教えてくれないか、乾君。悪いところがあるなら。これも全て乾匠ってやつの仕業なんだ。
เล่นกันเปื่อย โอเคมันเทสบบแปลงร่างสิ สวยงาม
君、何を考えてるのかな。
เอา ทำไมตัว driver ไม่ติดอ่ะ เอ้า แป๊บหนึ่งนะอุ๊ยทำไมมันดึงออกยาก ขออีกทีดิ ทำไมตัว driver ไม่ติดอ่ะไฟ อ่าฮะ ตายแล้ว เอ้า ตัว driver ไม่ติด ทำไม งงนะ เดี๋ยว อ่าฮะ เกี่ยวกับอะไรหรือเปล่าทำไมถึงตัว driver ไม่ติด หรือยังไง ผมไม่ get ไม่เข้าใจ งง เอ้า งงนะ หรือว่ามันเป็นอย่างนี้ หรือยังไง งงนะ อ๋อนี่ไง ติดละ งงว่ะ อ๋อติดละ เออ งงเว้ย เอ้ย
男にはやらなきゃならない時があるんだ。変身変身。
อ๋อ โอเค เออ นี่ติดปกติแล้ว โอเค ดึงยากเว้ย มีอะไรอีกอะ401 คือ มีอะไรนะ ก็ประมาณนี้แหละมั้งนะ ปกติแหละ โอเคครับ ทุกอย่างดีเลยครับพี่นัทก็แค่ ต้องทนรับกับสภาพนี้ก็คือผมไม่ได้ซีเรียสครับพี่นัท ได้เลยครับ <laughs> สีมันถลอกนิดเดียวผมที่เหลือผมโอเคเลยครับ ก็ตำหนิตามงานจีนน่ะผมโอเคเลยครับ รอไฟส์อยู่นะครับ โอเคครับ เปิดกล่องวันนี้ก็สำหรับนี้ขอบคุณครับผม